วันนี้นะครับผมก็ทุกคนเนี่ยมาในแบบที่มีชื่อว่า godswill เองเนาะทุกคน godswill ซึ่งมันก็จะอยู่ในซีรีส์เนาะทุกคนแต่ว่าเอาจริงนะคุณผู้ชมผมไม่เคยดูมาก่อน แล้วผมก็จะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูเนาะว่าแบบ มันจะเป็นยังไง ใครรอด เขาบอกว่าคนที่รอดได้เนี่ยก็คือพระเจ้าเองเนาะทุกคนคือ God ระดับ God เลยทุกคนอ่ะนี่ก็กี่ คือผู้เล่นที่จะมาเล่นกับเราทุกคน เยอะมาก ดูดิมีคนจอยเข้ามาเพียบแล้วทุกคน จอยเน็ตจอยเน็ตจอยเน็ต คือจอยเพียบเลยทุกคนแล้วก็ อ๋อนี่นะว้าว ออกก่อนเราจะไปตรงที่มี3คนแล้วกันนะทุกคน เอ้ย เอานี้ก็ได้เอานี้ก็ได้ ก็รอเวลาแล้วผมก็รอคนเข้ามาแล้ว ถ้าเกิดคนเข้ามาเยอะก็ยิ่งดี จะได้ไม่ต้องเสียเวลารอทุกคน พูดมานานเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูเกมกันดีกว่า ก่อนที่จะเข้าไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้นะโอเคไปดูกันเลยเนาะ โอเคผมตอนนี้ก็เข้ามาทุกคน นี่วาเลสการูเมซี่ ทำไมคาร์รูมันเมซี่มากๆเลยทุกคน อยากขยับเมื่อเขาหันหน้าไปทางห้องเรียนกดปุ่มบนหลังของเพื่อน ของเขาเพื่อชนะ90 วินาทีหรือทุกคนตาย ไงวะ ไม่เข้าใจ อ๋อคือห้ามขยับตัว อะไรวะ อุ้ย เอาง่ายคือห้ามขยับตัวแม้แต่นิดเดียวเลยทุกผู้ชม เอาตายเลยเหรอ อ๋อ <laughs> ตกใจนึกว่าตาย ต่อไปก็เป็นคุณจะถูกแบ่งออกเป็น2ทีมเนาะก็คือให้โยน dodgeball ที่ทีมฝ่ายตรงข้ามเวลากดปุ่มบล็อกเพื่อจับ dodgeball โอเคครับผม โอเคครับโอเคครับ แล้วไงต่ออ่ะโยนเหรอ ทำไมโยนไม่เห็น โอ้ เนี่ยอย่าไม่อยากตายไม่อยากตายไม่อยากตาย อ้าว อ๋อโยนตรงนี้เปล่า หรือว่าเอ๊ะอ๋อต้องต่อสู้กันหรือเปล่า ต่อสู้กันแน่เลยอย่างเนี้ย เร็วเพื่อนเพื่อนช่วยกันช่วยกัน <laughs> โว้ย อันนี้ห้องอะไรโอ้โหไปไม่ได้เลยนะ เก็บลูกต้องเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เอาไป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 เฮ้ย จัดเข้าไป เฮ้ยจะตายแล้วเนี่ยเลือดอยู่แค่เนี้ย ต้องชนะ เอา ประตู อ๋อให้เลือกประตูที่ตรงกับทีวี มองหาการเปลี่ยนแปลงในดวงตาและจมูก เมื่อพร้อมใช้งานให้กดที่มือจับประตูเพื่อเปิดประตู อ่ะแล้ว เฮ้ย ตู้ไหนวะประตูไหนอะ นี่ประตูนี้หรือเปล่า ทุกคนนี่ไงประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้ทุกคนมามามา แล้วทำไมทุกคนไม่เห็นเข้ามาเลยอะทำไมเราเข้ามาแค่สองคนเองอะ เฮ้ย โอเคผมทุกคนเรา น่าจะรอดทุกคน ต่อมาคือยังไงเนี่ย อีกแล้วเหรอ ต้องเลือกห้องอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอย่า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  ไปตรงไหนทุกคนประตูไหน โอเค น่าจะประตูนี้ทุกคนเข้า ถ้าประตูเปิดถ้าประตูเปิดผมก็จะเข้ามาก่อน โอเคผมอ่ะ แสดงว่าเกมนี้อาจจะเป็นเกมสุดท้ายก็ได้เนาะก่อนที่จะจบ โอ้โหนี่อีกแล้ว ผมว่าน่าจะใช่ ใช่แน่เลยอ่ะ แล้วก็เราต้องชนะให้ได้ ต้องชนะให้ได้ ประตูนี้ประตูนี้ใช่ไหมโอเคเข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนทุกคนเฮ้ย เฮ้ย อย่าอย่า อย่า เฮ้ยทำอะไรเนี่ย อย่า ถ้าใครดูหนัง godswill มาเนี่ยก็อาจจะมีได้ส่วนได้เปรียบอยู่นะเพราะว่า godswill เนี่ยเขาอาจจะทำภารกิจต่างๆแบบนี้ก็ได้นะคุณผู้ชมเฮ้ย นั่นแหละ แต่ว่าส่วนตัวผมไม่เคยดูนะไม่ค่อยดูหนังเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยสนใจอะไรตรงนี้อยู่แล้วด้วย เฮ้ยประตูนี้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  เนี่ยอย่าดีคุณจะตายแล้วเนี่ยสัตว์ คนจะตายแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แล้วดูสองคนที่เขา ต่อยกัน มาทุกคนเกมนี้เราก็ชนะไปอีกนะครับผม อ๋อคือ อะไรเนี่ย หนึ่งคนจะเป็นมันคุณมี30 วินาทีเพื่อซ่อน อย่าถูกแท็กเกอร์ ฮะ คือเราต้องเป็นคนหาเหรอ อะไรอะงง ไม่ตอนนี้คืออะไรเนี่ยงงหมดแล้วอ๋อต้องรอ ต้องเขาใช้เวลาคนไปซ่อนก่อนละมั้ง น่าจะใช่ อย่าบอกว่าเราเป็นคนหาใช่ป่ะ น่าจะใช่แล้วทุกคน หรือเปล่านะหรือว่ามันไม่ใช่เรื่องซ่อนแอบหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นอย่างอื่นแทนที่ผมอาจจะเข้าใจผิด มาทุกคนเดี๋ยวเกมนี้ก็จะเป็นเกมมินิเกมสุดท้ายของทุกคนที่ผมจะเล่นนะในคลิปนี้นะทุกคน เฮ้ย ยังไงวะไม่เข้าใจอ่ะ นี่เหรอ คือส่วนตัวผมก็เคยเห็นแบบนี้มันผ่านอยู่นะ ก็ไม่แต่ไม่เคยเข้ามาเล่นเลยไม่เคยคิดจะกดเข้ามาเล่นด้วยซ้ำ เฮ้ย ไม่เห็นเจออะไรเลย ตอนนี้คือไม่เจอคนเลยแม้แต่คนเดียว เจอแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย พวกผลไม้ก็เจอเยอะเหมือนกันเนาะแต่แบบไม่เจอคนที่ซ่อนอยู่เลยอะ วิ่งก่อนวิ่งก่อนคุณผู้ชม นี่แหละ วิ่งวิ่ง ตอนนี้คือเหลือเวลาอยู่ประมาณ30กว่าวินาทีทุกคน30วินาที ฮะ ไหนวะเขาบอกว่าเขาเปิดเผยใช่ป่ะแต่นี่ไม่เห็นมีการเปิดเผยแม้แต่นิดเดียวไหนวะ มันต้องมีแบบเป็นลูกศรแบบ ถ้าเกิดมีลูกศรอย่างนั้นผมก็รู้ไงแบบมีคนซ่อนอยู่ตรงนั้นแต่นี่คือไม่มีเลยตอนเนี้ย เนี่ยจะหมดเวลาคุณผู้ชมจะหมดเวลาแล้ว ทำไงดีทำไงดีจะหมดเวลาแล้วทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละคุณผู้ชมก็สำหรับใครที่อยากเข้าไปเล่นก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยเนาะคือแบบจะเล่นจนจบเลยก็ได้ แต่ขอเอาไว้สักแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วผู้ชมก็จะเล่นมาหลายเวทีเกมแล้วทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้นะ ขอบคุณมากๆ